ศึกลีกเอิงฟาดแข้งกันวันนี้นะครับทางด้านของปารีสนะครับเปิดบ้านพบกับทางด้านของสตาร์บูนะครับซึ่งปารีสเองครับอยู่ในอันดับหนึ่งของตารางของลีกเอิงนะครับส่วนสตาร์บูอยู่อันดับที่สามของตารางนะครับโอ้โหดูแล้วคู่นี้ค่อนข้างที่จะสูสีครับเกมล่าสุด head to head ที่จะเจอกันมาครับการปารีสนะครับบุกไปแพ้ให้แก่ทางด้านสตาร์บูในบ้านสตาร์บุสตาร์บูมาด้วยซ้ำนะครับสองประตูต่อหนึ่งครับแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะปารีสก็สามารถเอาชนะสตาร์บูได้เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับในสกอร์ที่สี่ประตูต่อสองครับฤดูกาลนี้ครับถือว่าซาบุครับเปิดเกมแรกมาได้ดีครับเกมนี้เป็นเกมที่สองครับมาเจอเจอกันในบ้านปารีสนั่นเองครับก็วันนี้ดูจากสถิติแล้วนะครับ แฮนดิแคปครับให้ทางด้านของ ปารีสนะครับต่อที่ หนึ่งจุดห้า ในแฮนดิแคปแรกแฮนดิแคปแรกนะครับส่วนแฮนดิแคปสองที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ซะด้วยซ้ำนะครับวันนี้นะครับถ้าปารีสจะ เปิดตลาดผ่าน ออสไปได้เนี่ยต้องชนะสองเลขขึ้นไปนั่นเองนะครับก็กำแพงดูแล้วนะครับค่อนข้างที่จะสูงสำหรับปารีสอยู่เช่นกันครับแต่ว่าวันนี้ครับการเล่นในบ้านของปารีส ภาคหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะ drop ไปสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าวันนี้ด้วยการ กลับมา ความตั้งใจเล่นในบ้านนะครับถือว่าฟอร์มอ่ะเกมเนี่ยปารีสน่าจะเก็บชัยได้ครับ ส่วนทั้งหมดนะครับดูจากสถิติแล้วนะครับ ปารีสนะครับอยู่ที่ เก็บได้สิบสามคะแนนนะครับในลีกของลีกเอิงนั่นเองครับส่วนทางด้านสตาร์บูกอ่ายิงได้สิบสามนะครับส่วนสตาร์บูกยิงได้สิบสี่นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะ ยิงได้มากกว่าทางด้านของ ปารีสนะครับส่วนอัตราเสียประตูก็เสียมากกว่าเช่นกันครับเสียไปถึงเจ็ดประตูครับส่วนปารีสเสียเพียงแค่ห้าประตูครับความแข็งแกร่งของวันนี้นะครับมอบให้ทางปารีสอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสตาร์บุกเพียงแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็การคาดการณ์ทั้งหมดนะครับโดยนักวิเคราะห์หลายๆท่านก็คาดการณ์ว่าเกมเนี่ยครับน่าจะจบไปทางโอเวอร์ซะมากกว่าอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับก็วันนี้จะเป็นยังไงครับก็เข้าไปรับชมบทวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ที่หน้าช่องของขุนช้างเลยครับว่าเราวิเคราะห์ให้ละเอียดยิบนะครับตั้งแต่แฮนดิแคปเปิดไหลแล้วก็สถิติของทีมนะครับรวมไปถึงแฮนดิแคปหน้างานกันเลยละครับ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องขุนช้างบอลเด็ดนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดตัววิเคราะห์เน้นๆให้กันทุกวันครับหน้าช่องวิเคราะห์ให้สี่ตัวเต็มนะครับสำหรับคลิปคลิปช็อตสั้นแบบนี้นะครับวิเคราะห์ให้หนึ่งตัวนะครับก็เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มไปนะครับโอเคครับขอบคุณมากที่รับชมครับเจอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนผลจะเป็นยังไงพรุ่งนี้มาลุ้นกันครับเชียร์บอลให้สนุกนะครับสวัสดีครับ